ลูกแม่ ลูกแม่วะ
ไปสิบ่ให้บ่
ชุนว่ะ
มันบ่ให้หรอกลูกเอ้ย
ชุนเอาชาวบ้านเว้ากันมึงหักเป็นน้องชาวหล่ากู
สิบ่ให้บ่
อืมนำมันเว้าน่ะ
บ่ให้หรอกมันบ่ไปแล้วมันมีหมู่มันอยู่ในห่ม
อืม มึงพอเป็นไผว่าผู้ใดไอ้กูมึงจะบอกกูเป็นน้องหล่ามึงค่ะ
เดี๋ยวไม่ตู้หรือไปนะแม่
อันนี้แหละบักกองแก้วมึงบ่จักบ่อีหล่า
ไปนะแม่
โอ้มันเว้า
เลย เออ พ่อบักแม่นี่
เออเออ
ซักยามันไข่นี่นะให้ไปน้ำพอกแม่มาซักยาบ่น้ำก็ได้
ตัวบ่ขี้ให้บ่เลย
บ่ซักซักเขาก็ซัก
อืม
มันเอาเมียกูว่าผู้ใดว่ารู้เขาบ่ได้แต่งเขาบ่ได้แล้วเอาเฮิงมาใด
เออเออเออเว้าน่ะ
เออบ่บ่อย่ามาซักกูแท้แท้ๆมันว่ากูก็อยากเห็นมักอันนี้
เออเออ
มักน้องเคยจองห้องนี่
เออเออ
เบิ่งกว่าเฮาจังว่า
ในบ้านนะพ่อเลยนะเฮ้ย
เฮาจังว่าบ่ได้ให้มันจ้า
เฮ้ยเข็มในบ้านนะพ่อเลยนะ
เชื่อบ่ได้ตีมันแพงมันน่ะแพง
เอา
เออ
แต่แต่จังว่า
เฮียนเบิดเด็ดดิ
มันจึงดื้อน่ะ
บ่เข้า
บ้านนี้มันใหญ่มาเลยอันนี้ได้ตายนะ
เอาบ่เข้าก็บ่ฮู้แล้วบ่จักแล้วเปิดอีหยังเฮียน
ใคร
อันอย่าพอมีมันต้องให้ดิ
เออ
อย่าพอมีตายเนาะที่ดอนเราอะครับปัวจะพูด
อืม
ดอนดงบัง
เว้าอันนั้นไปช้ำเขาโหจักเบิดนั่นแหละไปแล้วอย่างนี้ชุมนี้ว่าถามหาจะแชว
มานี่ละห้อง
ลูกบ่ถามอะไรเชื่อชายเชียงชาวอันเดียวกันเนาะถามหาแล้ว
ซ้ำบ้านน้องให้เนาะ
อืม
บ้านน้องให้อันเขาเจ้าไล่ชนไปสินะบ้านน้องให้เบิ่งแล้วบ้านน้องให้นะเขาบ่จักว่าเจ้าไปพร้อมกุม
อืมอืมอืม
อ่าอันพออิ่มพออิ่มเขาอ่ะพอตู้อิ่มเขาอ่ะ เจ้าฮู้จักบ่ว่าพอเฒ่าก้อนไล่ชดนี่นะว่า
อืม
บ้านกุดแค่นะ
อืม
บัดพ่อเขาเป็นบัดผัวมันฮู้จักเจ้าพ่อฮู้จักว่าเจ้าน่ะพ่อหมอ
อืมอืม
ปู่บักอิ่มนะอ้าวว่าพ่อปวนน่ะเหมือนตาเบิ่งแน่ว่าถามก็ได้ว่าถามบ่อายจังได๋ว่า
กดออกแล้วเข็มมันบ่เห็นนะ
พ่อเล่าอันนั้นน่ะ
อืม
โอ้ย เขาจะมาหนกชายพวกพวกประกบ
อืม
กลมเขาว่าขอโทษเด้อพ่ออิ่มเด้อเขาว่าคนบ่จักว่าพ่อเจ้าเขา
อืม
คอยเลื่อนประตูก้อนรถเขากบก็หัวเอ๊กเอ๊กเลย
จะหักเนาะ
อืม
แม่นจะบอก
อืม
อ่าเขาประกบมาแล้วลูกโกกเรา
ครับ บัก บ่บักบักแล
แล้ววันเละ
บักบักพิมพ์เนาะบักเออบักแหล่แล้วมัน
เออ
แล้ว
ตาย
บักแลและบักพรมบักพบักบักพิมพ์บักพง
พมยา จังบักกลม
บักกลมบักอ่อนตา
ไป
บักชีกา
ป๊าด
กัดแน่แล้วบอก
กันบักกันหาก่อน
เออบัก บักกันหาเออจากบักชีกา
อย่าบักซีกา
เอาแม่สลาม
โอ้
หกคน
ไหลมาจนจิ
ลูก
ว่า
ผู้นั้น
อยู่ใน
เออ
แค่นั้นเนาะ
ไล่แล้วเบิดชูเบียน่ะผู้ที่ชามที่หกคน
แม่ความเล่าดิ
จน
เออ
ลูกลูกนั่น
บัดบ้านทางคนแห่นี่ก็
ลูกสามสิบหกคน
ได้ผู้หนึ่ง
ผู้หนึงบัดบ้านอันนั้นเด้ค่ะ
เอ้านั่งแน่ก็เอา
ละหาน้ำน่ะ
อือ
ช่อง
เอาแล้ว
อือ
เอาบริจาค
บ้านชะนำชัยนี่ชาม
อือ
บ้านแม่ผู้หนึ่ง
ตายแล้วเนาะบ้านแม่น่ะ
ตายแล้วบงดอน
อือ
ลูกชาวจอนนั่นแม่มันจะจังอยู่อยู่ตรงที่ตม
อืม
ชาวจอนนั่นเอาอันจันแพนเด้
เออ
เออ ได้ลูกบ่เท่า
แต่ว่าจุอันจุนี่ไปลงชิปนะว่าบ้านน้องที่ตม
ได้แล้ว
สัญญาณตัดนี่
ผู้จัก ผู้ถามหากับปะนี่
นั่นกดมั่วเห็นบ่
อ่าผู้ชายนั่นถามหาเฮานั่น
นั่นเรียบร้อย
เอ้าเขารู้จักหลายแล้วว่าเชี่ยวเชี่ยวก็
หลายแล้ว
ตัดสัญญาณ
เชี่ยว
ลูกเรา
เดียวเวลา
เลย
อืม
เอาทองอันแม่ทะเล
เห็นแล้ว
แหม
กับอันเมียเราคนหนึ่ง
แม่บอกแล้วว่าอย่า
นี่ในแม่ในบับมาดิ
นะบ่ ไม่จอดนะเฮารู้จักเนาะ
อ่า
อีนายบ๊อบน่ะชาม
อ่า
ผู้หนึ่งตายผู้หนึ่ง
เออรู้จัก
ชี้อีกแล้วบ่ผู้รอดก็มี
อ่าลูกผู้หนึ่ง
รอดอีกผู้หนึ่ง ผู้ชายใหญ่เติบเลยเลย
ม่วนละ3-4คนเนาะ
เออ
ป๊าดโธ่ถือว่าบ่ธรรมดาเลยยอม
เอา บอนหก
ขนาดว่าได้หลาย
ได้
แม่นลีได
เลยนี่ได้ลูกหลายฮะ
แม่บักแล่เดี๋ยวหก
ได้ลูกหลายฮะยังบ่ตายอยู่เนาะเท่าทำนี่นะ
เอาผมว่าเขาจะไปเกิดเป็นลูกเนาะ
แต่พ่อไปเกิดเป็นลูกเวลาพ่อตายเลย
เห็นบ่บ่พอบักพรม
เดี๋ยว
พอบักพรมมันไปเกิด
เออ
เป็นมักอัน
ไปพันไปเกิดนางเมีย
อันมักอันนั้นแหละ
อันนี้ยังอยู่ในลูก
อ่ะมักกัน
ฉ่ำ
บักช้ำมาดิไปเกิดไปพ่อผม
เออ ไปเกิดนางเมียบักอันนี้เกิดแล้วก็มันก็ตายอันนี้
อ่า อ่า
แปลว่าหุ่นหุ่นแปลว่าเกิดหุ่นแล้ว
คน
นั่นแหละยังว่า
อ่า
พวกใหญ่ตายแล้วนะ
อ่า
คนเฮาน่ะพันเกิดนางเมีย มันมาฮอดเฮาพี่เฮาว่าเออคันมันคนขาดพันว่านั่นล่ะก็เฮ็ดแก้กลเอาเอาหุ่นเอาหอยเฮ็ดเอาเอาหนาจังซั่นมันก็เฮ็ดได้เนาะ
ตาย เออเฮ็ดมาบ่เชา
เฮ็ดแหละเอาสัญญาณมาตัด
เฮ็ดกับบ่เช่าตัดนะเอาอันนี้
เฮาหั่นเด้
อืมตัดไหวเอา
อืม
คันแม่นว่าอันนั้นก็กันตัดเอากระเจ้าก็สิชาวอายเฮา
หมอใดน่ะ
ลุงกง
เออบะกงน่ะ
อืมบ่ได้พ่อบ่กงน่ะ
อันนั้นเออ
ไอ้กองแก้วน่ะ
เออกองแก้ว
เอามาตัดเอาตะกี้ทันเนาะ
ลูกหลานเฮาในบักพัดน่ะดิ
บอกมันมันเกิดหมอกองนี่เกิดเป็นบักนั้น
เกิดเป็นบักพัดจนเฮาลงไปตัดอยู่หน้าสิมผู้หน้าผา
ว่ามันเราตายแล้วบ่แหละ
โอ้บ่เช่าเนาะ
บ่แม่นเป็นเดือนบ่บ่เฮ้ยเฮ็ดด่วนเฮ็ดด่วนบ่
อืม บ่ได้อายเฮาตายแล้วจังได้
แล้วบ่แล้วพัดเกิด
อ๋อเฮ็ดบ่
มาเกิด
เออเออ
อืม
บักอันนี้ก็จักน้อยใหญ่ไปได้ลูกบักมาอันผู้มันเกิด
เอาเฮ็ดซะก่อนนี่ก็ดี
ปีเดียวกันแล้วกับหลานสาวเจ้ากับอีนางแหละ
อันนั้นใด
เออ
เออเออ
ฮะ
แน่นั่นนั่นเลยจัง
เดือนเดียวกันโลดกับบักสับ
คันว่าบ่เชื่อก็เชื่อได้เนาะเฮ้ย
เชื่อก็เฮาที่เชื่อในแบบนี้บักหลานเฮานะเฮานอนเด้เฮา
เฮ็ดอยู่บ่ในตู้ อยู่บ่ในตู้
อืม
นอนอยู่แหละมันย่างมาเลยมันตบเฮา
อยู่ในตู้เนาะ บ่ให้อยู่ในตู้ก็บ่อยู่
ลูกแม่มันแต่มันยังน้อย
อืม
ลูกแม่ ลูกแม่วะ
ไปสิบ่ให้บ่
ชุนวะ
มันบ่ให้หรอกลูกเอ้ย
ชุนเอาชาวบ้านเว้าก็มึงหักเป็น
อืม
สิบ่ให้บ่
น้องชาวหล่ากู
อืมนำมันเว้าน่ะ
บ่ให้หรอกมันบ่ไปแล้วมันมีหมู่มันอยู่น้ำคน
อืม มึงพอเป็นไผมาผู้ใดไอ้กูมึงจะบอกกูเป็นน้องหล่ามึงค่ะ
อยู่ในตู้หรือว่าน้ำแม่
อันนี้แหละบักกองแก้วมึงบ่จักบ่อีหล่า
ไปน้ำแม่
โอ้มันเว้าอะ
เลย เออ พ่อบักแม่นี่
เออเออ
ซักยามันไข่นี่นะให้ไปน้ำพอกมีมาซักยาบ่น้ำก็ได้
ตัวบ่ขี้ให้บ่เลย
บ่ซักซักเขาก็ซัก
อืม
มันเอาเมียกูว่าผู้ใดเว้ารู้ เขาบ่ได้แต่งเขาบ่ได้แล้วเอาเฮิงบ่ได้
เออเออเออเว้าน่ะ
เออบ่บ่อย่ามาชักกูแท้ๆมันว่ากูบ่อยากเห็นมักอันนี้
เออเออ
มักน้องเคยจองห้องนี่
เออเออ
เบิ่งกว่าเฮาจังว่า
ในบ้านนะพอแล้วนะเฮ้ย
เฮาจังว่าบ่ได้ให้มันจ้า
เฮ้ยเข็มในบ้านนะพอแล้วนะ
คือบ่ได้ตีมันแพงมันน่ะแพง
เอา
เออ
แท้ๆจังว่า
เฮียนเบิดเด้อติ
มันจึงดื้อน่ะ
บ่เข้า
บ้านนี้มันใหญ่มาเลยอันนี้ได้ตายนะ
เอาบ่เข้าก็บ่ฮู้แล้วบ่จักแล้วเปิดอีหยังเฮียน
ใคร
อันอย่าพอมีมันต้องให้เห็นดิ
เออ
อย่าพอมีตายเนาะโกยบอกกูจะไปกินทานแล้วชูเอ้ยว่านะบ่าวกู อืมแล้วบอกมีตายแล้วกูจะได้ไปกินทานบักลาถ่าอยู่เพื่อนเด้อว่าแม่จะไปกินทานว่ะอู้น่าบ่าวเจ้าเคยได้
อืม เว้าแล้วเด้อสิเว้าสุพังบ่ได้ประมาทชินทับดอก
ชี้ได้เท่า
อันเขาเอาอัน อันนั้นไปปัวเนี่ยพอมีไปปัวนี่มันบ่พี่ปอกเขามันบ่ออกกันเด้ได้มาเอาเฮาไปกลางคืน
พัก พ่อคอยก็ชิเว่าไปสั้นนะมันว่าวันนี้พ่อมีก็สิตายนี่ไปชี้ทำย่อนนี่นะเพิ่นบ่ได้กินขายมันว่าเพิ่นกินตั้งแต่ขันมันว่า
อืม อืมอืม
อืมขันมักเบงบ่มันว่าเทียนบ่ดอกไม้บ่มันว่า
เอา
คันว่าเขาอยากใส่ให้แหละจังเอา อันนี้เราเว้าได้เว้าเอาแล้วมันกินเงินเขาหลายแล้วมันตายมันว่า
เออเออเออ
เก้าปีกับเจ็ดปีมันว่าแม่นไผเป็นอาจารย์ทำย่อนไปกินเงินน่ะตายเบิดมันว่า
เบิดเท่านั้น โยกบ่ไปบอกแม่กองได้เด้อเฮ้ย
มันว่าไปสั้นได้เราก็รอด
อืม คัน
อืม
คันเขาจะให้จังเอาเนาะ
เอ้า
เออใครอยู่ดอก
มันแบบ เอออิงตามลูกเอ้ยอยากใส่ชำไรแล้วก็ใส่ก็ว่าไปสั้นแล้ว
อืมอืมแม่น
มันว่าฮีดมันไผสิใส่ให้เจ้าเช้าพันกีบมันว่าคุเมืองนี่แม่เอ้ยมันเจ้าจะไปเฮ็ดเด้อมันว่า
แม่นความนี้แหล้ว
มันว่าคักอหลีเฮาจะว่าเอออ้ายกูอหลีอหลอมันจังฮู้จักเฮาว่า
อืมแม่นบ่เอามันกระทือคือกันตะกี้
อืม ถือเราก็ถือคือกัน
แก้แก้วมันกระทือคือกันนั่นบ่แก้วนะ
อืมเออเฮาว่าน้องอันอ้ายเฮาเนี่ยมาเกิดน้ำลานลูกเฮานี้เฮาว่าอันนี้
อืม เป็นลูกตัวบ่เดี๋ยวนี้นะ
ลูกลูกสาวลูกอีนางทองบักผัด
เออฮั่นเต็งบ่ได้รู้จักแต่อันนิดน้อยอัน
นางทองเขาได้ลูกสองคนเลย
อืม
เขาโรงเรียนอยู่ภาคนะผู้เดียวอยู่ภาคใต้ผู้
อืม
อยู่ปสามปสี่เลย
นั่นนั่นแหละคนเฮาเนาะ
แม่ถามว่าลูกมันเป็นยัง ภาษาอังกฤษนี่กับภาษาจีนนี่อะไรเจ้าเขียนอะไรเจ้าเว้าง่ายกว่ากัน ภาษาอังกฤษง่ายกว่าแม่นว่าภาษาจีนนี่ยากที่สุดมันว่า
เออ
เขียนก็ยากภาษาจีนนะมันว่าโอ้ยมันว่า
โอ้ยเบิ่งแต่ตัวหนังสือมันได้กว่าเฮ้ยมันอยู่ในอัน
มันเป็นอะไรกี่เจ้าไปชักละ
อืม
จังว่าใช่วะ
หอกมันแงกเขี่ยหันเขี่ยนี่โอ้เจ้าอุกใจมันจะโตยังไปโตยังมันวะ
อืมแม่นความมัน อืม
มันเป็นภาษาอังกฤษนะแค่นี้มันว่า
แต่ว่าเราเรียนเก่งเนี่ยเนาะเรียนอยู่ไทยบ่
อืม
อืมหากับไปเฮียนนี่นะ
เออ
ได้สองปีสามปีปีสามปีนี่แล้วเขาเฮียนเขาห้องปสาม
บืน คันจากมาก็มามาแต่เช้า มาถ่ายคลิปพบผูกแขนนั่น
เออสิผูกแขนแล้วมืออื่นเอ้ยน้องมาเต็มแล้ว
เออผูกแขนนะบืนนี่ผูกอยู่เฮือนเทิงผู้ใด
โดยโดยโดย
บ่ได้อยู่ได้นั่นนี่นะผูกอยู่พุทธ
ตอนเช้าเนาะ
ตอนเช้าแล้วจะประมาณว่าคันว่าช่วยแต่ก็บ่เกินเจ็ดโมง
โอ
เพื่อลูกหลานมาหอคบไข่กันหนานา
้
อ่าในความเพื่อมาแต่บ้าน
โดยโดย
เออผู้ลูกเขาโทรเอากันอยู่เด้หาก
แต่เมือง
อืม
สิตอนบ้านเดียวนี่ดอกมันหักผู้ที่ชาผู้ที่ไว้หั่นละ
ยามนาเนาะ
รื้อฟื้นอดีต
อืมยามนายามเวียกคือว่าแหละแต่พ้นตกแห้งสิช่วยกว่าหันเบิ่งไปหั่นแหล้วพระพลชลธา
เออ
รื้อฟื้นอดีต
ผูกแล้วผูกแล้วก็ยังสิได้เมื่อเฮือนเขาพุ่นอีก
โอ
เออเมื่ออัน
้
คือทำเขา
อันนั้นย้ายอันพี่ชังให้เขาอีกอยู่นานเมื่อกันเมื่อยังให้ถึง
กันไว้เนาะ
เราเอาว่าวันพุธวันหยังวันพุธนะก็บ่มือเอาว่าสิอยู่นี่เอาอยาก
อืม อืม
อืม จนบ่กล้าเมือบาดนี้
แสดงว่าแต่แต่โดนแล้วบ่อัน
บ่ฮะบ่ จนบ่หานเมื่อใกล้เฮือนนั่นแหละคือบ่หันแหละ
ผีเข้านี่ แต่โดนเติบแล้วบ่ผีเข้า
โอ้ยแต่เฮิง
เชื่อบเข้าเชื่อบออกแต่เฮิง
มันชุดเข้าชุดออกกูประจักมัน
เออ
หูจักอะไรแต่แต่มันมาแต่ภาคใต้ผู้ใด
อืม
มันมาแต่ภาคใต้แล้วก็เช้า
เออ
บัวเลยเช้าหน่อยไหม
เช้าแล้วมันก็จดเช้าคักเลยปัวก็เช้าคักเลย
โทรชนะบ่าวนะลูก โทรชนะบ่าวเนื้อนะไปบอกเขาปลาเรือแน่
มันก็จดไปปาดปั้นอันนั้นเด้ปาดนั้น
อื่นผูกแขนนะ
ไปสั่งเป็นนั่นทงน้ำทงนิ่มน้ำมดลูกน่ะ
โทรทางเบอร์
ก็จดสี่ห้าเดือนแล้วมันก็มาเป็นอีกนี่
อืม
อืม
มันบ่หนีเด้มันเชื่อเขา
อือ ๆ
แต่มันไม่ชอบผีพะหล่อน้ำเนาะหลายอย่างเขา
เอาธรรมดาแล้วเฮ้ย
เออเออหกหกเจ็ดนั่นแหละ
เว้าพื้นผีนี่แนวบ่เชื่อแต่ว่ามันมีจริงเนาะ
อ้าวผีคนจะตายหลายแล้วมันก็ไม่จริงแหละ
มัน
เพราะว่า
โอ้มีผีพิชาจากใคร
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยประตูก้อนนี่เราคนจริงเด้มีครั้งนี้ล่ะที่ว่าถ่ายทอดสู่อัน FC เบิ่งเลย
อืม
เราเห็นเราไล่ผีกับตาเลยนะ
อ้าวเขาโทรมาเฉยๆ
โอ้ย บ่ได้เว้าดอกอันนี้นั่น
แต่กี้แล้วยังว่าเฮาเว้าชื่อเนาะประตู
อืมเว้าซื่อๆ
แต่กี้นะ
บ่ทันได้เป็นความจริง
อันนี้คือพิสูจน์เลยนะ
อืมบัดนี้เราพิสูจน์เห็นคักแล้วบัดนี้ พวก MP พวกอันนั้นก็ดี
บ่ใช่เมยเลย
เห็นเบิดแล้ว
ผู้บ่เชื่อก็ผู้บ่เชื่อก็เชื่อแล้ว
ว่างไปโนพ่อตอนนั้น
มันบ่มีสัญญาณตัดอะ
บาดนี้
ลูกดูลูกมันน่ะลูกมันน่ะว่านั่นน่ะ
อ่ะ
น้อยใหญ่ไปได้หั่นเด้
อายใช่ไหมทะเล
ที่ว่ามันเฮ็ดเอา มันบ่ว่าที่เนาะ
ปลาตัวให้ชูลูกไปใช่
เฮ็ดเอา
มันก็บุเรียวเบิ่ง
เออ
ลูกก็อยาก
เอาลูกกอดคอมันก็บุเรียวเบิ่ง
เออ
โอ้ยจะให้เห็นจับเหล็กแดงได้ไหมเหล็กแดงเขาจะมาเหยียบ
อืม
อืม
โอ้ยแล่นหลู่เขาไม่ใช่ลูกความเผา
มัน
อันอันไปปัวนี่ก็มีบ่บนแดง
นี่แหล้ว
มี
นี่เนาะ
มาลักแล่นเขาไปเอารถเหล็กแดงนะเอา
ป๊
มัน
มันก็ประทัน
าดโต
มันเองน่ะ
มันเองนี่แล้ว
มันเองนั่นเลยน้อยเลยแล่นเขาไปเอานะ
ป้าโถ
ไปแล้วปั๊บเอาเล็กแดงนะมันยามันไปหาแทงคนนะครับว่าไง
ปั้มเอาเหล็กแดงนะหกเจ็ดคน
อ
เออ
คันเป็นปล่อยปุ๊บนี่มันเสียเอาลูกใช้รถอาจารย์นี่ตาม
า
มันชิลูใช่จาน
เบิ่ง
ย้านเฮ็ดอาจารย์
เออ
เหยียบ
อยู่เนาะ
อาจารย์บ่แพ้เด้
เหล็กแดงนะกาเหยียบแล้วก็เลือดอยู่มาลาด
สิเป็นโทษนะมันนี่
สิ
มา
ผัวเขาอีก
เป็นโทษสิปัวเขาอีกก็บ่ไง
ลาดใช่
แน่
เลือดใช่มาลาดมาลาดอยู่คันเหยียบเหล็กแดงก็ได้
อืม
อันหักไม้เฮานี่กับมันกินว่าแต่มันกินแล้วนั่นฮอดท้องมันแล้วมันมันหายไปโลดกับบ่บ่ขี่กันเป็นต้นแล้ว
โอ้โอ้อยู่ห้องนั่น
เออ
เอออันนั้นหักไม้เนี่ยบ่จักขี่จักต้นบ่จักหักบ่จัก
คือเจ้าเอาให้ที่เฮานี่ก็ถ้าว่าเจ็บท้องเจ็บใจนี่จุ่มชะน้ำก็กินได้บ่
หยัง มันก็บ่ได้แล้วมันบ่มีแนวอันนั้นมัน
มันคนละอันบ่
ว่าได้บ่ เออเจ็บท้องซื่อๆ
เอาให้ฮะ บ่เออ
คันมีแม้มันอยู่ในหันมันก็เป็นแล้ว
บ่แล้วก็แบบว่าย่านว่ามันมามันชุนมันหยังอะนะ
บ่ชูมันก็ต่างโลด
เออคันว่ากะว่ามันชุนมันต่างแล้วจุ่มชะน้ำให้คนกินนี่ได้บ่
ได้
ของคอย
ก็มันต่างเลยนั่น
อ่ากะว่าคือคันว่ามันเองเข้าอะนะ
บ่ยากดอก อืม
เดี๋ยวว่าบ่ต่างคันว่าบ่ได้แล้วตัวนี้เป็นตัวเธอเฉยๆ
ก็ว่าแม่นและอันแม่งอันนั้นแล้วว่าฉันอาโก
เปลี่ยนได้ตัวเปลี่ยนแล้วตัวนั้นก็พุกหันห
ย
ตัวเจ้าจุก
บ่ได้อยู่จักนี้
เออ
ในคนนั่น
เออ อืม
คำว่าแมงอันนั้นนั่น
เออ
กันว่าเจ็บชื่อๆว่ามันบ่มีหยังนั่นกินก็ชื่อๆอยู่แล้วมันสิเป็นหยัง
เออยาดอกก็ยังหุ่นจักแล้วลังเถื่อว่า
เข็ม
ของนั้นมัน
พอแต่ว่า
เข็ม
มันแก้ตัว
เจ็บท้องในอื่นเออ
เข็ม
นั้นเด้
บ่น้ำพ่อดูพ่อภาคมาได้บ่มาอันขึ้นทำน้ำเพิ่นนี่จะสองพัน
อ่าครับเบิ่ง
ถามมึงด้วย
เข้มว่าบ่เข้มอ่ะบ่ว่าบ่ว่า
ของฝากเงินมาเด้อเพราะได้ขึ้นทำนี่สองพันอีเนาะอีเข็มมันเมาไหมกู
เบิ่งดูลูกน้ำเพิ่น
จักปีละผู้อันที่พีเข้านะ
อะไรมาสวยตา
โอ้ โอ้ยบ่จักได้
สาวปลาย
จักเฮาอยู่ลูก
ฮอด 30แล้วบ่
อ๋อบ่ฮอด
บ่ฮอดดอกบางเศร้า
สาวปลาย
อีหยอ
แปดหรือ
อีหยออีแตวลูกลูกไม่เตือน
เศร้าแปด เออเศร้าแปดหรืออุ้ย
อืมมือแข้ง
อีหยอ
เศร้าห้าเศร้าหกเออเศร้าเจ็ดนี่
อายุมันนี่นะ
นั่งบ่ดิ
เนาะคันสิฮอด
อืม
เอาบ่จักอีหยอถามแม่บักหยา
ฮอดแล้วบ่ป่านนั้นน่ะบ่แม่นชาวชามชาวสี่นี่
ถามแม่บักหยาเด้อ่
บ
เขายังรู้จัก
เออบ่ฮอดดอกเศร้าสามเศร้าสี่นะกลัวแล้วเศร้า
บัก
เออ
ห้าหรือเศร้าหก
เติงนี่แหละข่าวเดียวกันก็น้อยเสี่ยว
อ๋อ
พอยันเศร้าเจ็ดหรือเศร้าแปดนี่นะอีอันนี้นะ
สาวเจ็ดสาวแปดนี่แหละเนาะเบิ่งคนนี่
เออ ของก็มานี่เดี๋ยวบักติวกับอีแหล่นี่เศร้าห้าปีแหละ
อีหยอ
อืมอืม
เออน้องมันน้องอีแตว
มันน่ะ
บักติวนั่นเป็นน้องเขาบ่เป็น
เอา
เออเป็น
น้องเลยเนาะ
ก็น้องแล้วน้องล่า
น้อง
เออเป็นน้อง
เขา
อืม
แล้วตอนอัน
อียอ
พีเข้าเราอยากอายกล้องบ่
เราอายแผลปกมาแต่พุ่นไหน
โอ้ยอายวายก็ถามบอกว่านี่
ถามก็บ่
แผลปก
ญาติเอาแพ้
อยากปาก
หัวมา
ในหัวนี่
บ่ตอนน่ะ
ดึงมาอัดหน้า
เออเอามาไม่เท่ามันเอาแพ้ในหัวเจ้า
อืม
ถามเราเบิ่ง
น่ะ
เออ
ขี้เดียดเขาเนี่ยมันแบบว่าแพ้โป๊กหัวมันเอาโป๊กหน้าอย่างจนมา
ถามนะลูกถามนะลูก
อืม
เบิกมาแน่ลูก
เป็นจูงมาเนาะ
แม่นบัดพอกินน้ำเข้าไปแล้วบัดนี้
สิเมื่อเฮ็ดน้ำเฮือนน้ำ
ลงมาเล่นโทรศัพท์
ถามเราว่า
ซาน
เฉยบัดนี้
ปั๊มกินน้ำนะก็บ่ได้ไง
นี่นะ
อืม
ถามเราเบิ่งว่ามาแมลงกันเลย
ค่อยว่า
ชุบแม่นี่แหล้วปั๊มกันเนาะ
อ่ะ
แม่น
โอ้ยเบิดแล้ว
เพื่อ
ชื่อแม่
พ่อนะ
เพื่อเพื่อสิแพ้เนาะ
อยู่แล้ววะ เออ ตอนมันแล่นเลยที่เป็นแต่ไหนว่าว่าไปสิเอาไปเป่าโยมมันเหยียบ
อืม
แล่นบ่
อันเอาน้ำมัน
วัดแล่นไล่นะอุปทัน
อ่า
ป๊าดโต
น้ำมันหักไม้เฮาให้กินนี่ก็
หันกักหันแน่
ชีว่างชิบคนมันจะกินได้
เออ
อยู่
นะ
บ่
ในเฮือนน่ะเนาะ
เขาบีบปากนี่นะเอาบ่วงมัน
เรา เราแห้งแห้งเนาะ
มัน
เออ
ที่ว่าผีเนาะ
คบแขวเว้ยนี่ เขาเอาบ่วงนี่ใช้น้ำของไม้นี่ใช้
งัด
มันเฮยเขาเองมันจะชื่อได้มันจังอันนั้นน่ะ
พอแล้วเฮ้ย
คบกับคบกระ
เออ
เออ
กระดอกแขวนะก็ได้
สิไปเอาเนี่ยมันบ่กินโลดแล้วเฮาไม้เฮาน่ะ
ฮะ
เออๆๆๆ
ถ้าว่าคนเป็นอันนี้บ่กินแล้วแม่นแล้วแม่นโลดของแนวศัตรูกันกันมาเนี่ยกินแล้วมันก็บ่ฮอด5นาทีแล้วมันก็ออกโลดบัดนี้นะ
ออกคำคอง
อื
ในกระโตมันน่ะ
ม
คือว่าเอาเมีย
อือๆๆๆ
แล้วโลด
อะไรชะบอลงไปพุ่นน่ะอ่า เห็นแล้วลูกมันหัวแล้วมันเอาเมียอะไรได้
เขาเอาเมียใหม่เลยติ
เขาเอาเมียมันเอาเมียใหม่อะไรได้เอาเอาเลยเนี่ยหาถามมึงก็หา
อืม
หัวมันก็ยุลื่น
ยัง
อันนี้นี่นี่ไม่ไพ่นั่งในหลังมันนะคือผู้ชาย
มัน
อืม บอกไปสูบยาไปตรวจดู
เอ๊ะพ่อก็ได้
เออ
หมู่นี่นะเพิ่นเป็นยิง อันนี้เนี่ยพอตัวดมแก้มเขาเลยฮ่าฮ่าอันนี้ฮะกินนี่ผู้ชาวก็ลี่เลยว่าลูกชาวเบิ่ง
เออ เออ ตัวลูกสาวเพิ่นบ่เออ
เออ
ลูกชาวมันพ่อมันอยู่ปุ่น
เออพออยู่ภาคใต้
ภาคใต้
อยู่ภาคใต้พุ่น
สวนทุเรียนบ่
อืม
โอ
เออเพิ่นอันนั้นให้ได้ลงเลยช่วยชาวเพิ่นก็ได้ลงเลยปีหน้า
้ อืม ลงไปพุ่นหลายเด้อยู่บ้านนี่ก็เนาะ
โอ้มันจะบ่อยากกินน้ำมันอยากอยากมันอยากมันจะปก
เอ้ยพบแล้วก็พบเราเห็นหันแล้วเช้าแล้วก็ไป
ถามประตูแล้วไปได้ก็ยังไป
อืมแต่เช้าเนี่ยก็ไปได้เนาะตู้จานเนาะ
ไปใช้
ภาคใต้น้ำ
ไป
ไป
พัว
ภาคใต้เออ
พูดนะไปโลด
อ่าอันเดียว
นั่นดี
บ่ได้ให้ขาหัก แต่ว่าอันคาถานี่เวลามันสิความน้ำแหละมาพี่สกอนให้มันมาพี่สกอนเฮาจังสิเฮ็ดให้มันแล้วมันความไป
เออ
แล้วจังแขน
เออ
ไปฮอดพูดเลยแกะออก
บ่
อืม
จึงได้ใช้ได้ความน้ำมันนี่
เออเอาเพิ่งโอ่ง แล้วก็เพิ่งโอ่งไว้
เออ ตัวนี้นะมาพี่แล้วเฮาสิเฮ็ดให้มัน
อืม
เจอเอาเขาจะไป
เอออยากไปอัน
มาหาเรา
แล้วนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ไปได้โลดบ่ว่าแต่หลายปีหลายเดือนนะ
อ่า เห็นดีใจแล้วผัวก็ได้เมียเขาให้ลงมือมือก็ได้
เออ เออ
มันยังลูกบ่มีบัตร
ลงมาได้ก็ได้บ่ มันบ่มีอีกอันคือเก่านี่รับประกันโลดบาดนี่นั่น
โอ
อันเรื่องว่าสิเป็น้แนวเก่านี่นั่นเว้นจากแต่พยาธิในตัวตัวนั้นบ่รับอันนั้นน่ะ
เออแห่งความเจ้า
เออคันว่าแนวนี้นะโอ้ยหนีไป มันจะไปหาผัวมันไปโลดบ่ให้ญาติอีกญาตินั้นมันเป็นคือเก่ามานี่บ่มี
ผีช้างทางไล่นะเนาะครับประกันแล้ว ผีทางอื่นก็เข้ามาได้แล้วเนาะ
บ่มีโลดอีก
เรากันเลยเด้
เออ
ไปดังด่าเบิดเบิดก็ได้ผีนั่น
อืม
บ่ได้ว่าแต่ว่าอันผีแนวเดียวนี่นะ
อ๋อ
ความลับ
ผีแนวอื่นก็หับเบิดแหละ
จะชี้และเองเว้า
ถูก
อืม
เองเว้าแล้วผัดบ่พังความเอง
เรากันแม่นละเด้เรากัน
อืม
ชิโตว่าเนี่ยได้เคยเคยชิโตว่าเองขี้เดียดนะเคยเองนี่สิขี้เดียดนะเคยบ้านเนี่ยนะ
แม่นเลย
อืม
เองสิขี้เดียดนั่งนานนะเคยนี่นะ
เฮ็ดหัวไว้แล้วบาดนี้ผีมันใกล้บ่ได้แล้วเนาะ
บ่แล้วแล้วแล้ว
เองว่าเห็ดเองเนี่ยก็นะเคยเองผู้ว่าปดปดเองก็ยันผีไหลเองคือกันเองว่าพระบ่เห็ดให้อันนี้เองขี้เดียดนั่งนานนะเคยนะ
เอาเนาะตัวบ่ได้เป็นหยังก็จะเพให้
เอาเห็ดไว้ในนั้นเนาะเผื่อเองด่าหันด่านี่ยันว่าผีตื่นยันมันมากินเองแล้วเองก็ยันคือกัน
ตายแล้ว บ่
เฮ็ดแบบไรเนาะ
เต็งเอาให้ตัวเลยเด้อันนั้นน่ะครับ
อันนี้ได้เออยาดอกจ้ะ
เออกูย ตัวว่าหยังเต็งเอาให้ตัวนั้น
จ้าจ้ะเองเตะปากผีแล้วจะออก
แม่นโตแล้วบ่จักก็ได้หลายกว่าหมู่มื้อนั้นน่ะเอาแล้วเอาอีกเอาแล้ว
เพิ่นและได้หลายพ่อเอ้ยยังแต่
เองได้หลาย
เออเห็นบ่หั่น
เฮาเด้อยังบ่ได้ได้
อีหลวงแล้วว่ามันได้หน่อย
เอ้ยนะให้หมูน้อยเดียว
เอาให้มันชองอัน
เฮาน่ะบ่ได้ได้เด้อเด้อพ่อ
ฮะ
เอาไปเสี่ยง
มีแต่ให้ลูกให้หลานบ่เฮาบ่ได้จักอัน
โอ้ยบ่ได้กับบ่ย่านดอกอันในเฮือนหมู่โตนั่นบาดนี้โตนั่น
เอ อสาธุค่ะ
มันกุ้มพอแห้งแล้ว
สาธุ
อันพระพุทธพระธรรมนั่นสิไปอ้อว่านั่นไปสั่งบ่แม่นว่าสิไปอันถือไปเบิดทูผู้ทุกคนบ่
เราเห็นให้ละเด้
ทำมานี่น่ะมันกุ้
ใครก็
เว้าพื้นย่าน
มกวมเบิด
ใครก็
เนาะ
พอแห้งแล้ว
แขนติเออเราเห็นให้เลย
อืม
อัน อันเฮ็ดอันหลอดอันนี้นะลายไปได้ก็
หกแสนหา
โอเคนะเออลูกเขามาก็เอาที่ให้ลูกเขามาอยู่
อืม เฮ็ดเอาโลดแหละหลอดอันนี้นะ
เออเขามีเลยนะนั่นน่ะน่ะแผ่นทองนะ
หยัง เอาแผ่นคำโลดไปหยัง
อุ้ยแผ่นคำก็เชียงเงินเชียงคำเนาะ
เอาก็เห็นบอกเขาอยู่อเมริกาแผ่นคำได้เต็ง
บ่แม่นบ่ซื้อ บ่แม่นบ่ซื้อซื้อเชียงเงินเชียงคำ
โอเคได้เลย
ให้โตเบิ่งนั่นกับคำเป็นอันอันนั้นอีก
อืม
อันนั้นแล้วจะว่านะ
เป็นเม็ดอีก
ว่าต้องเป็นมิตรนะเขาจะว่าไป
ฮะ
ต้องเป็นมิตรนะเขาจะ
ต้องเป็นผิดเขา
ต้องเป็นมิตรนะเขาจะนะกวดนะไป
โอ้
เห็นว่ามันตะกะคือดีแล้วยังขอ
มันนับ
ผักอะไรเนาะ
ตัวจะได้
พันแนบกากนะให้พันโมนะโต๊ะก็ให้
ไผ
แนบกากคอแล้วได้ยังก็ได้พันโมคอแล้วบ่มีให้แนบไปแต่สั่งก็ดอก
เว้าไปเลยเนาะ
มานี่แล้วกูสิสั่งนะเคยชอบมันเด้อผู้เสือ
แม่ประกาศกติก็เอาให้คือตัวนั่นแหละให้ไปยัง
และอันนั้นนะพันลูกเขามาคนเขาจะให้เห็ดให้ลูกเขาบ่ไหว
เฮ็ดอยู่แล้วอันนั้นนั่น
บักนี่ก็ไปเหี่ยวใจอันโคกไม้ว่าเขาชูดอยู่ทางนั้นว่าเจ็บแอวหากับใครแน่
มันกัน มันกันหลายอย่างใดอันนี้
ป๊าดโต
คือบ่บักโลกใกล้ไกลไปไหนถือของเงินพาม่ามาแม่นบ่เต็งปัวอยู่เฮือนพี่ ถ่ายทอดออกมาแม่นอันเปิดกล้องแม่นบ่บักโลนี่อยู่นี่เต็งเป่าอยู่พี่
อ๋อเป่าผ่าน
ช่วยได้
Facebook เลย
เออ อันลูกบักอัน
เป่าโทรศัพท์
ลูกบักป้อ
อ๋อเป่าผ่านการโทรเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านอัน อันนั้นพุ่นเต็งเป่าอยู่เฮือนพี่เมื่อวันชินนั่นมัน
แม่น
แสดงว่า
กำเนิดนั่นเป่าอยู่พี่
ผ่านสัญญาณโทรศัพท์เลย
ทางนั้นเช่าจะ
แม่นบ่ธรรมดา
ฮูบชื่อๆได้นี่ เป่าฮูบนี่ว่าได้อันนั้นปานนั้นบักโลยังประมาทพ่อปัวอยู่พุ่น อยู่กรุงเทพพุ่นบักโล
บ่ยัง
เฮาปัวอยู่พี่มื้อเช้ามากะชูดโลดอกโลนับกะ
โลกอยู่บ้านพี่แล้ว
FC
หดฮูบนี่
FC ไทยถ้าถึกผีเฮ็ดเนาะ
ช่วงใดจัง เช้า
ลองติดต่อมาเบิ่ง
แม่น
โอ้ย
ติดต่อหาตุก่อนเบิ่งเนาะ
แม่น
สิว่านั่นน่ะเพียงบักพ่อเมื่อนั้นก็ลูกเขาให้พ่อ
เด้อพี่น้องทั้งหลายเอ้ย
เป่าลูกเขาแน่กับชงมัน
ขันไผเป็นหยังเป็นหยังกับไปเด้อมาหาพุตุก้อนพี่พี่เห็ดพี่ฉากนางลายเราเอาไปผู้เดียวแล้วโลกผีนะ
เปิดนี่ มาแล้วอันนั้นรถอืม เนอะผีนี่ ผีนี่มันปบไว้ไปยังแล้วพี่เรื่องผีนั่น
นะ
มัน
เบิ่ง
เออ
มันปบบ่พ่อเฒ่า
นะ
เดี๋ยวมุนเขาเนาะ
มันปบมันมันปบหรือ
เอามันกระปบแล้วนะมันย่านเนาะ
โอ
อ่า
อืม
้
ในมีแนวแล้ว
ย้าน
แนวมีแนวว่าคือ
แบบว่าบ่แม่นบ่ได้จับ
ผีกับ
คือเฮามันก็บ่พบ
ขังไว้
ธรรม
แล้วพี่
ธรรมเนี่ยมันแก่ทำไดจนปราบผีได้หันแหละ
เออ
ฉันกับบ่มีพระฤาษีบ่มีพระหาดชะดง และไปอยู่บนนั้นมันเขตเพิ่นไปอยู่ผีพระชาประเฮว
อืม
แม่นพายหัดชะดงบ่หรือว่าพระฤาษีเขาไปอยู่
เออ
บนผีหลายๆนั่นไอ้ใช้กินน้ำผีนั่น เพิ่นนั่น
อื มอืม
ไปแล้วก็
แล้วพ่อยังอยู่คนเดียวเนาะใช้กินน้ำผี
เออ บาทเพิ่นนั่นเพิ่นเป็นบาทไปแม่นบ่
เออ
ปัดมาแล้วจักเขาหยังใช่ปัดมาแล้วเข้าเต็มบาท
อ้าว
เพิ่นอยู่ผู้ผาป่าไม้ผมไผไปบอันนั้นไปอันคำเพนพังคำจังหันเพิ่น
บินบัตรให้เพิ่นติ
ป๊า
พระฤาษี
ดโต
หัตถดงนั่นคนอยู่ป่าผู้ใดอัน
เอาหยังใช้ก็แม่นเป็นข้าวเบิด
อันนั้นเพิ่นน่ะเออ แปลว่าแม่นหยังบางบทเนาะ
อืมโดย
บางบทนี่ตัวบ่ได้ชัดชื่อกว่าหมู่เบิดบ่มีผู้ชัดชื่อคือบางบท
โดย เขตบางบด
เสียเงินเจ้ากองอาญาอยู่ในหนทางนี่ยังบ่เอา
บ่เอาเนาะ
บ่เอาโลดใด
ตั๋วบ่ได้เลย
เออ นี่ข้าเจ้าจะไปก็ไปขึ้นตะแคงนี่ถามว่าบ้านบางบดนั่นรอดทำไปหันความไปหันก็ฮอด
บ่กล้าไปดอก
บ้านบางบดไปโลดคู่มือนี่กัน
คอยนั่นพอเท่า ผีบางบดนั่นเงินคนที่เมียงก็บ่เอา
บ่เอาแล้ว
คอยจะให้อันหมวดอันผีบ่บางบดนี่นะหมวดไล่ชดนี่ทิมเงินอยู่คอยจะเก็บให้เบิ่ง้
โอ ย มันสิทิมมันเท่าไรก็ตามแล้ว
โอ้ทิมคอยเอาอีหลีแล้วเงินนี่ทิมให้คอยเบิ่งได้ไหม
ตัวยังบ่ตัวยังบ่ได้พังเนาะ
ฮะ
เต็งไปน้ำยาคูนั่น อันไปบ้านอันนี้ไปบ้านบางบนนี่เต็งไปช่องเธอเลยไหน
โอ
รอด้ทำมันนั้นไป จนได้เอาไปชายเยื้องนี่ อัน
อืม
รอดทำมันมันมืดนั่นเลือดแจ้งก็ตามบ่เห็นหยังโลด
ขี่รถก็บ่ได้เนาะ
รอดทำมันนั้นไปเต็งไปกับยาคู
ต้องได้ย่างบ่ตุจาน
เอา
ขี่รถบ่ได้บ่
ขี่รถแล้วไปฮอนทำมันก็ลงรถแล้วก็ลังคนก็จะขี่เหือก็ขี่มันอันนั้นลังคนก็ย่างดังไปเพียงแอวนี่ก็ได้
น้ำนะ
น้ำนะ
โอ
ไกลเติบ้ได้เป็นลักผู้ใด
โห
เออ
แต่ไปในถ้ำมันนั่น
บ่กล้าไปดอกเรา
ทำหยังอะนะ
ไปเลยยาคูนั่นแหละถามเตงเนาะยาคูอยู่ตะแคกเนี่ยไปทางเพิ่นน่ะบ่พอออก.